ครับวันนี้มาพบกับผมมดสเปคคาอีกแล้วนะครับผมวันนี้มดหยิบมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้หยิบมารีวิวเป็นตัว Honda CVIC FC 1.8 EL คันนี้นะครับผมปี 2019 นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยไมล์น้อยเป็นรถบ้านเพียงมือเดียวเท่านั้นนะครับขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นนะครับผมตัวนี้ราคาหน้าร้านนะครับจะเปิดมาอยู่ที่ 819,000 บาทนะครับผมแต่พิเศษสุดๆเลยนะครับผมเป็นอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับลูกค้าที่ทักกับมดเซคามาโดยตรงมดจะขายราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำว่า 799,000 บาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมารับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัว Honda CVIC FC คันนี้กันได้เลยครับ ผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากด้านนอกนะครับผม ภายนอกด้านหน้านะครับผมตัวไฟนะครับผมจะมาพร้อมกับตัวไฟโคม LED นะครับผมแล้วก็จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับตัว Daytime Dimming Light นะครับผมมาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะฮะด้านข้างๆตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับตัวไฟ LED ติดข้างๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์กันเลยทีเดียวครับพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมคันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เองนะครับผมยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับผม เสียงเครื่องแน่นๆฟิตๆกันเลยทีเดียวนะครับเป็นปี 2019 ด้วยนะครับผม ตัวหมุดหน้านะครับผมหมุดหน้าคันนี้เดิมๆเลยครับผมออกโรงงานนะฮะ คานหน้าก็คานหน้าเดิมๆนะครับผม ฝากระโปรง ตัวเม็ดอาร์ตเดิมสนิทจากโรงงานนะครับผม แล้วก็น็อตเดิมนะครับผมสีเดิมโรงงานไม่มีรอยขันนะครับผมสำหรับตัว Honda CVIC FC คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับผม 1,799 cc นะครับผม141แรงม้านะครับ แล้วก็จะมาด้านตัวล้อกันเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับผม ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมออกศูนย์ขอบ16นะครับผมรัดมาพร้อมกับยางดันลอปปี 2019 นะครับผม ยางมาติดมาพร้อมกับตัวรถเลยนะครับตอนออกแล้วก็ กระจกข้างนะครับผมจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น กล้องเตือนเซ็นเซอร์เตือนนะครับผม ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ตัวที่จะเปิดจะเป็นจับเปิดโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับตัวระบบ smart key ครับ จะประมาณนี้นะฮะอ๋อแล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับตัว Airbag 8 จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมเบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวนะคันนี้ พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ซีลเบาะด้านหลังยังไม่ได้แกะด้วยนะครับผม นี่ครับผมจะเป็นตัว Airbag ฝั่งผู้โดยสารนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวAirbag เนี่ยมีทั้งหมด8จุดกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวซีลขอบประตูครับลืมบอกไปนิดนึงยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเจ้าของเก่า แผ่นเพจเดิมนะครับผมเลขตัวถัง ด้านหลังก็กว้างอยู่นะครับผม เบาะเลี่ยมๆครับคันนี้เดิมสนิทครับผม นี่ครับผมตัวบาร์โค้ดนะฮะ เบาะติดโรงงานยังไม่ได้ออกเลยครับ เพดานเกลี้ยงครับ ไม่มีไรที่ติกันเลยทีเดียวฮะคันนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะสำหรับตัว Honda CVIC FC นะฮะ ติดต่อกันมาได้เลยนะครับผมดิสเบรก4ล้อครับผม ไฟด้านหลัง LED ครับ ลืมบอกไปนิดนึงนะครับผมจะเป็นตัวสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะครับผมเป็นท่อหลอกนะ4ท่อ ด้านหลังก็กว้างมากเลยนะฮะสามารถเก็บบรรจุสัมภาระได้นะครับผม ตัวชุดเครื่องมือยางอะไหล่แล้วก็ชุดเครื่องมือไขยางอะไหล่แล้วก็ตัวยางอะไหล่ครบครับผมคันนี้ แถมเจ้าของเก่านะฮะจะแถมมาให้เป็นตัวสายพ่วงนะฮะสายพ่วงแบตเตอรี่ด้วย เป็นทั้งชุดกันเลยทีเดียวนะครับอ๋อแล้วก็จะติดตัวเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะฮะ โฉบเฉี่ยวมากเลยครับผม นี่นะครับ ด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัวฟังก์ชันนะครับผม กระจกนะครับผมสำหรับตัวด้านหน้านะครับทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมจะเป็นระบบออโต้ไฟฟ้านะฮะกุญแจนะครับคันนี้กุญแจ2ดอกแล้วก็ ตัวปรับกระจกไฟฟ้าออโต้นะฮะ แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมกับตัวปุ่ม push start ด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวกันลื่นไถลครับผม ครับสำหรับตัวเบาะด้านหน้านะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ด้านฝั่งคนขับจะมาพร้อมกับตัวเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมปรับ6ทิศทาง6ระดับเลยนะครับผม ตัวพวงมาลัยนะฮะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม มาพร้อมกับตัวปุ่ม cruise control ด้วยครับปรับความเร็วคงที่นะฮะแล้วก็รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะครับผม พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวไมล์คันนี้นะฮะจะอยู่ที่เพียงแค่ 32,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะหน้าเรือนไมล์จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับผมมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะฮะ ทัชสกรีนออกศูนย์นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยแล้วก็กล้องมองรอบข้างนะครับผม แอร์จะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบเกียร์ออโต้ครับแล้วก็ปุ่ม Eco Mode นะฮะสามารถประหยัดพลังงานครับผมแล้วก็เบรกโฮนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับผม ส่วนด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับลืมให้ดูไปนิดนึงนะฮะฝั่ง เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นนะครับผม จะมีกล้องด้านข้างนะครับผมตรงกระจกข้างครับ นี่ครับผม สำหรับตัวท่านใดที่มองหาอยู่นะครับผมสำหรับตัว Honda นะฮะ CVIC FC นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ครับผม เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับชมรีวิวภายนอกภายในสำหรับตัว HONDA CVIC FC คันนี้กันไปนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยมากๆเลยนะครับผมว่าแล้วก็เป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะซีลเบาะหนังยังไม่ได้แกะกันเลยทีเดียวนะครับผมลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ CVIC FC คันนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นรถยนต์คันอื่นๆนะครับสามารถนัดวันมาดูนัดวันมาจองรถกับ Most Best Car มาโดยตรงได้เลยนะฮะแล้วก็ทาง Most Best Car นะครับผมยังมีรถยนต์รวมมากสูงสุดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะรวมมากสูงสุดถึง 200 คันกันเลยทีเดียวนะฮะหรือว่าจะเป็นท่านใดที่มองหาสำหรับตัว SUV 7ที่นั่งนะครับผมมดมีมากที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยทีเดียวครับผมสามารถติดต่อกับมดมาโดยตรงได้เลยนะครับผมทางแฟนเพจ Facebook หลักนะครับผมชื่อว่า Most Auto Best Car นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับผมชื่อว่า Most Best Car รถมือ2นะหรือว่าจะเป็นตัว LINE ID นะครับผม 098-490-2739 เช่นกันนะครับผมสามารถเบอร์นี้สามารถใช้ add ไลน์กันได้เลยนะครับหรือว่าโทรโดยตรงเลยนะครับ 098-490-2739 เช่นกันนะครับผม ยังไงนะครับผมวันนี้มดฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไปด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์ข้อมูลคันใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมดขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ